ส่งงานสองคันนะครับ Vios ก็ส่งงานไปแล้วนะครับ ก็เป็นวงเดิมก็จัดพวง multi นะครับ ตัวลาโฟนะครับ ตัวนี้เรียกว่าลาโฟนะครับ เป็นหนังนะครับก็จัดไปเรียบร้อยแล้วก็มี Tiger นะครับ ก็จัด Spiron ปลั๊กตรงรุ่นให้เลยนะครับ ตัวนี้เป็น Sportraider นะครับผม ก็จัดวงของตัว สองพันสิบหก นะครับ เป็น Camry อี เอส Sport นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ก็คุยกับลูกค้านะครับ ก็คุยกันจนเข้าใจนะครับ โทรคุยกันดีกว่านะครับ พิมพ์บางทีไม่เข้าใจนะครับ พี่เขาก็แต่งรถสวยๆนะครับ คันนี้ใช้เดินทางไกลบ่อยนะครับ ขึ้นเชียงใหม่บ่อยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จอลูกค้าก็ติดเป็น อ่า สิบนิ้วนะครับ Android นะครับ ก็ติดพวงมาลัยรุ่นนี้เข้าไปนะ ไฟหรี่ก็จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้เลยนะครับ ขึ้นทุกจุดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ เพิ่มเสียงนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้ครับ เพิ่มเสียงนะครับ อ่า
On a silent holy night,
นะครับ
under soft starlight,
ลดเสียงนะครับผม อ่า คำสั่งเสียงตัวนี้เซตเป็นเล่นกับหยุด
hope was born in our
นะครับกดหนึ่งที่เป็นหยุดนะครับ กดอีกที่เป็นเล่นนะครับ ก็ไม่ต้องเอามือไปแตะที่จอนะครับผม
No crown of gold,
ก็อ่า ในส่วนของ
just mercy untold.
อ่า เลื่อนเพลงนะครับ ก็เลื่อนไปข้างหน้านะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ เลื่อนกลับใช้งานได้ปกตินะครับ
Just mercy untold.
ก็ อ่า วางสายนะครับ เอ่อ รับสายนะครับ
Love that finds.
ก็เด้งมาหน้านี้นะครับ ในส่วนของโหมดนะครับ ก็จะกลับหน้าหลักนะครับ หน้าหลักเขาก็จะเป็นหน้านี้นะครับ ก็แล้วแต่ ยู ไอ ของจอแต่ละรุ่นแต่ละตัวนะครับ ที่ผู้ผลิตผลิตมานะครับ ว่าจะให้เป็นแบบไหนนะครับผม ส่วน อ่า วางสายจอตัวนี้ก็พี่เขาอยากได้ปิดนะครับ กดก็ปิดจอนะครับ กดอีกที่นะครับ ก็เปิดจอนะครับผม กดค้างกลายเป็นปิดเสียงไปนะครับผม ประมาณนั้นนะครับ ออปชันของจอก็แล้วแต่ว่า อ่า จะให้แบบไหนมานะครับ วงพวงมาลัยก็สวยๆ พร้อมใช้งานนะครับ แอร์แบ็ก ใช้งานปกตินะครับ ผมทำปลั๊กตรงรุ่นมาให้นะครับ เสียบได้เลยนะครับ แอร์แบ็กไม่มีโชว์นะครับ อ่า ตัวนี้ใช้ Spiron เป็นหก pin นะครับ ก็ตรงรุ่นของเขาเลยนะครับ อ่า Spiron กับชุดสายไฟถ้า Toyota Tiger หรืออะไรอยากมีนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ราคาค่อนข้างสูงนะครับ ตัวนี้นะครับ ถึงรถเราจะเก่านะครับ แต่เราก็เก่านะครับ เก่าในราคานะครับ หาของที่มา support ยากนะครับ ราคาก็เลยสูงครับ ตรงนี้ลูกค้าต้องเข้าใจด้วยนะครับผม มีอะไรผมก็จะแจ้งลูกค้าหมดนะครับ ทุกอย่างนะครับ ก็ใช้งานปกตินะครับ ดับหน่อยดีกว่านะครับ แล้วเสียงเขา อ่า ควันนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ติดตั้งเรียบร้อยพร้อมใช้งานนะครับ พวงมาลัย Camry อี เอส Sport นะ สองพันสิบหก นะครับ ติดตั้งในตัว Tiger นะครับ ก็สวยอีกแบบนะครับ ก็เป็นทันสมัยไปนะครับ แล้วก็พี่เขาก็ชอบนะครับ จับมันถนัดมือนะครับ ไม่ลื่นมือนะครับ กระชับมือนะครับ อ่ะ ใหญ่กว่าเดิมหน่อยนะ ของเดิมมันจะเขี้ยวเล็กๆนะครับ นี่ก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ส่งงานเสร็จสรรพสองคันนะครับ วันนี้ก็เป็น Tiger นะครับ Toyota Tiger ครับ ก็จัดการให้เรียบร้อยเพราะใช้งานวันนี้ก็ อ่า อันนี้เป็น Sportraider นะ โทษทีนะครับ ก็จัดการเรียบร้อยครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ กับลูกค้า Sportraider ครับ